ตุ้งแช่ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ตุ้งแช่ สามสี่ ง่วงเราไม่ง่วงเบื่อไหมไม่เบื่อเราเล่นไปเรื่อยๆเราเคาะไปเรื่อยๆนะครับโอ้ยนะครับผมหัวล้านแล้วครับผมเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมที่เอามาปกนี่ก็คือว่า อ่า อาจารย์เบียร์นะครับเพื่อนๆนะอันนี้ก็คือช่องอ้ายโจ๊กครับผมนะอ้ายโจ๊กหรือว่าพี่โจ๊กนะครับผมยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่องคนปากหนักปากมันปากแมวของเรานะครับผมวันนี้วันนี้นะครับผมเราจะมาเนี้ยกินกันนะครับผมเป็นเมนูเพราะว่าเมนูเบิกเนตรนะเบิกเนตรอยู่นะนะผมมันหมดกันก็เลยเบิกกันนะครับผมเข้าใจนะครับเมนูเบิกเนตรในที่นี้ก็คือเมนูทำให้ตาสว่างนะครับทักทายน้องยงแฮปปี้แชร์ตัวนะครับผมวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะผมของบ้านเราก็คือนี่เลยครับ มะม่วงแก้วนะฮะมะม่วงแก้วซึ่งได้ชื่อว่ามีรสเปรี้ยวนะผมโอ้ยรสเปรี้ยวนี่ติดอันดับหนึ่งในสาม อู้ไปแล้วน้ำลายกับปุ๊นะฮะของประเทศไทยนะฮะมะม่วงแก้วนี่อาจจะอยู่ในอันดับที่ หนึ่งถึงสองนะครับผมแล้วแต่เพราะว่าแล้วแต่ taste แล้วแต่รสนิยมนะฮะแต่ไอ้โจ๊กนี่ขอยกเรื่องมะม่วงแก้วนี่เป็น number one นะครับผมแล้วก็จะมีนะฮะวันนี้เราทำ ตำมะม่วงนะครับซึ่งมีมะม่วงนะครับเป็นพระเอกชูโรงและก็ชูรสและก็ชูน้ำลายชูต่อมน้ำลายนะฮะใครที่มีประสบการณ์ในการกินมะม่วงส้มมะม่วงเปรี้ยวนะครับผมมะม่วงที่มันมีความหวานเลยนะฮะมะม่วงแก้วนี้ท่านจะสัมผัสเทสนั้นได้เป็นอย่างดีนะนะฮะแล้วมีอย่างพ่อนะครับวันนี้จะขออนุญาตตำแบบเมืองเมืองนะครับผมซึ่งจะมีนี่ก่อนเลยนะครับผมกระเทียมนะฮะ มีกระเทียมนี่นะครับกระเทียมนะครับผมแล้วก็ปลาแห้งนะครับผมปลาแห้งปลาน้อยแห้งนะครับเอาไปพิงไปจีให้เรียบร้อยเลยนะครับผมมันจะได้มีความกรอบมี texture นะฮะที่กรอบนะฮะอ่าแล้วที่ขาดได้เลยนะครับผมพริกนะฮะพริกคั่วนะครับผมพริกคั่วนะครับคั่วหมอกหอมๆคั่วหมอกกรอบๆปอนะฮะอ่าแล้วอะไรนะฮะแล้วก็มีน้ำตาลนะฮะ มีน้ำตาลทรายกับน้ำตาลมะพร้าวอยู่ด้วยกันนะครับนะแล้วก็มีน้ำปลาร้านะครับซึ่งไม่บอกสัญชาตินะครับว่ายี่ห้ออะไรนะฮะกินเคียงคู่กับผักแคและเกาะใบชะพลูนะครับผมสวัสดีทักทายอาเจกนะครับอ่านะครับผมเริ่ม ละเลงครัวได้แล้วนะครับใส่นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะนี่ก็คือกระเทียมจ้ะอ่านะครับใส่กระเทียมเข้าไปนะครับผมแล้วก็ใส่ปลาแห้งเข้าไปนะครับ แต่ว่าตำก่อนนะ ตำหอมเตรียมฮือแหลกรานก่อนนะครับเพื่อนนี่นะฮะ แล้วก็ใส่ปลาแห้งนะครับผมบอกเลยนะครับผมมันเสียงมัน ดีมากนะครับเสียงมันดีมากนะฮะ ใส่ปลาแห้งเข้าไป นี่ปลาแห้งปลาแห้งปลาแห้งนะฮะนี่ครับผมเลือกได้เลยนะครับใครจะชอบเป็นปลาแห้งปลา ช่อนไอ้โจจูปลาลิมเนาะปลาช่อนนะครับปลาตะเพียนปลาขาวอย่างก็ได้นะครับผมขอให้เป็นปลาแห้งนะฮะใส่ได้หมดเลยนะครับถ้าได้ปลาช่อนนี่คือดีนักแหล่นะครับ รืบเข้าไปจ้านะฮะ อืม นะครับโขกให้เข้ากัน ระหว่างกระเทียมกับพริกเอ้ยกระเทียมกับปลาแห้ง นี่โขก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 เข้าไปให้มันตกโลกโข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 กเข้าไปให้มันตกโลก เป็นการโขกแบบดิ้งดองฮะดิ้งดิ้งดองดาดาดิ้งดิ้งดอง โขกโขกต่ำๆเลยนะครับผมอ่าบอกว่าเคยกินกันแบบสูตรเมืองเมืองก่อนนะครับนี่อันนี้สูตรที่เป็นสูตรเมืองเมืองเลยนะครับ เน้นเน้นนะฮะงั้นปากงั้นกลาง นี่คือเทคนิคของเขานะแล้วก็มีการครึงนะครับผมครึงนะผมโอมจะเป่าคาถามหาอะไรมันมีรักใหม่นะครับว่านี่นะเป็นการโคกแบบ อี ดี เอ็ม นะฮะนี่นะฮะเอาเพลงของคุณยอดรักมารีมิกซ์นะฮะโอมเป่าคาถาลงหน้าหน้าทองให้เพลงที่กองอ่านี่นะครับ โขกแบบรีมิกซ์โขกแบบ อี ดี เอ็ม เอาแล้วนะจ๊ะนะฮะด้วยความขี้เกียจนะครับที่จริงจะต้องมี texture ที่ปนกว่านี้นะครับเป็นความขี้เกียจส่วนบุคคลนะครับไม่เกี่ยวข้องกับสูตรอาหารใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเราก็จะใส่พริกเข้าไปนะฮะเพื่อนพริกแห้งคั่ว โขกเข้าไปจ้านะครับ ต้องการเผ็ดไหมตากล้อง เผ็ดนะครับอ่าตากล้องบอกว่าเอาเผ็ดเผ็ดนะครับก็ต้องโขกให้มันละเอียดละเอียดนะฮะโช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 ะแล้วก็อ่า ครับทักทายนะครับทักทายเพื่อนๆนะครับ เอาแล้วนะจ๊ะนะฮะ เผ็ดมากก็บดีนะครับอาจจะเป็นบะโหกก้นปูดได้นะครับผมอ่ะใส่นี่เลยจ้ะ น้ำปลาร้าอย่างดีนะฮะ ขัวกุจีกับน้ำตาเราสั่น เอาใส่ไปประมาณหนึ่งทัพพีก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็คลุกเคล้าครับ
ให้น้ำตาลก่อน
อ่าคลุกเคล้าคลุกเคล้านะฮะ ใส่อีกหน่อยนึงนะครับผมนี่ต้องการความเป็นน้ำนะฮะ โชะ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 นะฮะนี่ฟึบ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 นะครับผม แอบส่องดูนะครับอ้าวสวัสดีทักทายนะครับผมอ่าคุณเมียหลวงควงปืนนะครับอ้าวใส่น้ำตาลต่อนะครับ น้ำตาล วันนี้ใช้น้ำตาลสองแบบนะครับน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลอ้อยนะครับหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ อ่า โอ้โหนี่นะครับผม คลุกเคล้านะฮะฮะนี่นะฮะโอ้โหนี่เป็นการจับแบบไม้จีนนะครับผมกีฬาปิงปอง นี่นะครับแล้วเราก็ใส่นี่จ้านะครับผมมะม่วงแก้วนะครับที่การทำการซับซับเชาะเชาะแบบนี้แล้วฮะกลิ่นหอมโยนยั่วใส่เข้าไปรืบรืบรืบแน่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหกลิ่นนี่คือสุดยอดสุดยอดของตำมะม่วงนะครับก็คือกลิ่นของป่าแห้งอ่าตำมะม่วงแบบคนเมืองคนเหนือจะต้องมีป่าแห้งนะครับถือว่าอร่อยนะครับเพื่อนนี่คลุกเคล้าเข้าไปอ้าวมันเลื่อนไปทำไมเนี่ยมันมีล้อกะ อ่า คลุกเคล้าเข้าไปนะฮะ เอานวลๆเลยนะครับเขาก็ใช้วิธีการตำนะครับกลนแล้วก็ตำนะครับกลนแล้วก็ตำนะครับนี่นะครับผมอ่าตอนนี้สาบกลิ่นที่จะเป็นเพราะว่าสร้างสรรค์ความเหงือกล้นก็เคี่ยวพ่ายแล้วนะครับนี่ ตำนะฮะ นี่นะครับโชะโชะโชะนะฮะโชะโชะโชะนี่นะครับ บับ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 แน่ของเมืองก็เป็นคริสต์มาสได้นะครับเพื่อน เอาละ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อนะครับมันอย่ามาเข้ากันแต่นะครับ บัตรนัดนะครับอ่ะเอาข้างนี้ต่อนะครับน่า โอ้โห สีสันอาจจะบเร้าใจนะครับผมแต่ว่ารสชาตินี้ผมว่าพ่ายเคี้ยวแน่นอนนะครับอ่ะเราก็ใจจานเดิมของเขาเนี่ยเราต้องไปเอาที่ไหนมาแล้วนะครับ เราก็เอาใบชะพูนะครับ วางไปที่จานนะครับอันนี้เป็นเทคนิคของพี่แนนนี่ดาบรอสซินี่นะครับการนำเสนอเมนูอาหารจะต้องมีการตกแต่งจานให้สวยงามนะครับไอโจกก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ในสวนครัวเฮานะครับนี่ก็คือใบชะพูนะครับ นี่นะใส่เข้าไปนะครับผมเพลินๆนี้แล้วนะครับก็เอาไปขอขมาเจ้าแม่คงคาได้นะครับผมนี่มันก็คือกระทงน้อยของเรานะครับแล้วนี่ก็จะทำการตักนะครับเข้าไปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนตักนี่ขอจิ้มก่อนนะครับ อืม ถ่ายเคียวเหมาะเลียที่สากคกนี่ถึงเหมาะแต่ ส้มริ้วริ้วริ้วนะครับ ตากล้องแค่หัวนะครับตอนนี้ตากล้องยังห้าพฤติกรรมอันทุเรศของเรามาได้เตื้อ นี่นะครับสวัสดีทักทายพี่สีบานนะครับ โอ้นี่คือวงการอาหารเมืองจะปั่นป่วนกับไอ้โจ๊กนะครับอ่าแต่ว่าสูตรนี้บอกเลยนะครับผมสูตรนี้เคยไปต่ำแข่งมาแล้ว กับอ่าเทศกาลอาหารนานาชาติจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม
ได้ที่หนึ่ง
มาได้ครับกำลังจะเปียใบสมัครเปิ้นเปียอันดึงออกจากมือครับเปิ้นมาฮื้อลง
ไม่แม้แต่จะคัดเข้า
อ่านะฮะโอ้ยนะครับผมนะครับผมมาเรียบร้อยนะผมเราก็ต้องตกแต่งเพิ่มด้วยผักละนะครับผมผักละนี่จะไปดีกำแหงนะครับมันมีหนามนะครับผมดอกกุหลาบเหมือนกันนะครับมันมีหนามคมแสดงว่ามันมีความคางตัวเก่า อ่ะนะครับผมเราจะเสิร์ฟอย่างคนดีๆเปิ้ลนี่ตึงแบบได้นะครับผมเพื่อนๆถ้าเราเสิร์ฟแบบดีๆเนี่ยช่องอื่นเปิ้ลก็จะแยกกันนะครับเราต้องเสิร์ฟแบบดีนะครับอ่านี่สมมติว่านี่คือธูปนะครับนี่ครับปักเดี๋ยวจะไปขอลอยที่เจ้าแม่คงคานะครับอ่า เดี๋ยวก่อนกะฟังเตือนะครับอ่านะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับกับเมนูตำส้มแบบเมืองๆนะครับผมนี่นะครับบอกได้เลยนะครับผมว่าวงการอาหารเหนือจะปั่นป่วนถ้าไอ้โจ๊กกับพี่แอนขึ้น live stream นะครับนี่นะฮะบอกเลยว่าจอนซ่อมเฮาบะหมี่นะครับเฮาก็ใช้วิธีจิ้มแบบพี่เก๋ๆนะฮะอย่างอี้เลยนะเพื่อนๆอูไปน้ำลายมันเหนียวนะครับมันเหนียวโดยธรรมชาติของต่อมน้ำลายที่มันเปิดนะฮะ อืมอืม เออ เหมาะ ลำแถวด้ามปาก โอ้ด้ามปากอะ ตามตึกแถวตัวปาก บอกเลยว่าแซ่บมาก อืมแซ่บบะบัญญะบัญญัง แซ่บจนปากแสบปากเป็นขาง เหมาะ เปื่อนเปื่อนลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะครับรับรองนะครับผมถ้าไปเนี่ยแล้วมันบัลลำคือเอา บาทาของท่านมาทาบไว้ที่นี่เลยนะครับขอไอ้โจ๊กนี่เลยนะครับผม สูตรนี้เป็นสูตรดีสูตรเด็ดนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ก่อนนะครับขอบคุณพี่ศรีบานนะครับขอบคุณพี่ทัศนีนะครับขอบคุณบ้านชวนลูกทำกินด้วยนะครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะครับสวัสดีอาเจกเลยนะฮะ ตำตำเองน้ำลายไหลเองก็กึดพอนะครับผมนะขนาดตากล้องลู่เข้ากล้องพอนะอ่ะพี่
สวัสดีค่ะขยะ
จอนกับแรกมา
ขยาก
อ่ะ
มันก็ลงที่แต่ขยาก
อ่านะครับอ่ะมากินด้วยกันนะครับผมอ่าใครมีมะม่วงแก้วก็ใช้มะม่วงแก้วนะครับใครมีมะม่วงน้ำดอกไม้
อืม อร่อย
ใจน้ำดอกไม้ฟังในจวนกันเนี่ยก่อนมาแชร์กินก่อนนะครับผม
อืม เป็นน้ำดอกไม้
ใครมีมะ
น้ำดอกไม้ดิบ
อ่าใครมีมะม่วงส้มๆนะครับก็ใจได้สูตรนี้รับรองว่าอร่อยแซ่บเบอร์ขนาดไอ้โจ๊กใส่พริก
อืม อืม
สามเม็ดนะครับผม
อืม
น้ำลายยังปุขนาดนี้นะครับผมเดี๋ยวก็กะปออู้กันก่อนก็อู้กันเปิดก่อนอุ้ยอย่ามากะกินเอี้ย
กินผักละมันก็ผักละ
นะฮะ ขอบคุณก่อนขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนพี่แอน ขอบคุณนะครับอ่าขอบคุณนะครับผมไอเลสลี่จางเถอะนะครับขอบคุณนะครับผมอ่าเดี๋ยวนะครับหากเราท่านท่านกดไลค์ให้รางวัลกับเขาคงจะดีนะครับผมขอบคุณนะครับอ่าเดี๋ยวถ้าเปิดได้ได้ได้ละเดี๋ยวจะเปิดอันซุปเปอร์สติ๊กเกอร์นะครับทุกคนมา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณไอเลสลี่จางนะครับที่มาให้กำลังใจกันทุกคลิปไลฟ์สดเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณน้องยงขอบคุณพี่สีบานขอบคุณอาเจกขอบคุณพี่ทัศนีนะครับ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณ ชวนลูกทำกินนะครับผมขอบคุณแห่งหลาย
ขอบคุณค่ะ
ๆ ท่านที่ให้กำลังใจกันโดยตลอดนะครับเดี๋ยวต้องขอตัวไปตบตีภรรยาก่อนที่มาลูกกันกินนะครับผมสำหรับไลน์นี้ต้องขอขอบคุณและบ๊ายบายก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ อันนี้จองเนี่ยนี่เดียไปแล้ว
เอาเลียไปกินเถอะเออถ้าเลียแล้วก็กินเถอะอืม
ครับ
อืม